สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆทำสไลม์นะคะ
วันนี้เราก็มาสอน
อุปกรณ์เราก็จะมี กาวน้ำใสตาม้าครับ
ต่อไปก็จะเป็นเบกกิ้งโซดาอันที่สองค่ะ
แล้วก็บอแรกซ์กับสีผสมอาหาร มีสีม่วง สีฟ้า
สีฟ้า สีชมพู สีส้ม
สี
แดง สีเขียว
เขียวและสี
และสีเหลือง
เหลือง และเราสามารถตกแต่งได้เลยครับ
สามารถตกแต่ง
มี อุปกรณ์ตกแต่ง ได้หลายอย่างเลยนะคะ
เป็นกากเพชรนั่นเองนะคะ
เป็นอุปกรณ์ดาวอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
พอเสร็จแล้วเราก็จะได้
สไลม์แบบ
สไลม์แบบนี้
แต่ก่อนอื่นเราจะต้องมีภาชนะที่เอาไว้ใช้คนสลามก็คือ ถ้วยพลาสติกและ
แล้วก็
ไม้
ไม้ไอติม พอเสร็จแล้วเราก็จะได้
สไลม์แบบนี้ครับ
สไลม์แบบนี้นะคะ ยืดด้วย
จากที่เราเตรียมอุปกรณ์กันแล้ว ขั้นตอนที่1เราจะเทกาวน้ำใสตามปริมาณที่เราขีดไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปเทกันเลย
ตัวปริมาณเทเลย
เพื่อนๆสามารถใช้กาวขุ่นหรือกาวใสก็ได้นะครับ
ถึงแล้ว โอเค ถึงแล้ว ขั้นตอนที่สองเราจะต้อง ใส่เบกกิ้งโซดา1ช้อนชาลงไปในกาว
เบกกิ้งโซดาสีขาวนะคะ
เบกกิ้งโซดา
แล้วก็
คนเลยครับ
ใช้ไม้ไอติมที่เราเตรียมมานะคะ
คน
ค่อยๆคนค่ะ
ให้เข้ากัน
ให้เบกกิ้งโซดาละลายลงไป กับกาวนั่นเอง
มันเหมือนสีแบบอะไรก็ไม่รู้
ทำไมเราต้องใส่เบกกิ้งโซดาด้วยล่ะ เพราะว่าจะทำให้เนื้อสไลม์เราฟู 3
เรียกสีที่ชอบมาหนึ่งสีแล้วก็เปิดฝา แล้วก็ใส่ลงไปในนั้น1ช้อน
2ช้อน ใส่แค่1ช้อนใหญ่ เยอะเกิน
หลังจากนั้นก็คน
หลังจากนั้นก็คน
สลามของเราก็จะเปลี่ยนสีจากสีใสเป็นสีที่เราหยอดลงไปนะคะ คริสตัลหยอดสีอะไรคะ
ชมพู
แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ให้สีผสมอาหารอันนี้เข้ากับสลามที่เราเตรียมไว้นะคะ
ใส่ glitter เลย เราจะตกแต่ง ให้มันน่าสนใจมากขึ้นโดยใช้ glitter ค่ะ เราจะทำไปนะคะเลือก glitter สีไหนก็ได้ ดูของคนอื่นด้วย
หรือจะใช้กากเพชรที่เราเตรียมไว้ก็ได้นะคะ
ได้เหมือนกันค่ะ
ใส่ลงไป
สีสวยมากเลย
แล้วก็คน สีสวยมากเลยค่ะ
นี่สวยมากเลย
แล้วก็คนให้กากเพชรเข้ากันค่ะ
เพื่อนห้ามเอามือเข้าปากเด็ดขาด เพราะว่า พวกกาวเบกกิ้งโซดากับบอแรกซ์กินไม่ได้นะคะ ตอนเราทำสลามเสร็จแล้วเพื่อนๆต้องรีบล้างมือ ห้าม ตอนทำเสร็จแล้ว ห้ามไปกินข้าวก่อน เราต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ
ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนที่ 5 เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุด เราจะต้องใส่บอแรกซ์ลงไป
อย่าลืมว่าเราจะต้อง
อย่าลืมว่าเราจะต้องใส่นิดเดียวนะคะ ถ้าเกิดเราใส่เยอะเกินไป มันก็จะทำให้ สลามไม่ยืด
ถ้าสลามของเรายัง ยืดไม่พอ เราสามารถใส่บอแรกซ์เพิ่มได้นะคะ
อย่าบอลพอหรือยัง
แต่เราจะใส่ทีละนิดนะคะ ค่อยๆใส่ทีละนิดทีละนิด
ทีละ 2-3 หยดนะคะ เท่านี้นะคะ ไม่ต้องใส่หมดก็ได้ค่ะ ใส่แค่นี้
จะใส่
เดี๋ยวลองคนดูสิคะ ยืดไหมคะคริสตัล
แล้วเราก็ ลองคนดูเลย
ลองคนดูค่ะ
มันจะ
ต้อง
ใช้เวลาคนนานนิดนึงจนกว่าจะเข้ากัน
โอ้ยืดมากเลยนะคะอันนี้
ของหนูคนนานดูสิ เป็นแบบนี้เลย
โอ
โอ้โห ยืด
้ทุกคน
โหยืดมาก
เดี๋ยวมันจะจับตัวเป็นก้อนแข็งๆ
ไหนยืดให้ดูหน่อย ยืดให้ดูหน่อยค่ะ
ใส่กาวเพิ่มได้ไหม
ว้า ว
มัน
กุ้งเทมปุระเลยข้างในอ่ะเหมือนไส้กุ้งเทมปุระเลย
ไหนคริสตัลดูหน่อย
ที่สุดท้ายเราต้องคนแล้วก็พอมันได้ตัวแล้วเราก็จะต้องเอาออกมาจากถ้วยแล้วก็ใส่เข้าไปในกล่องเพื่อ
อันนี้เยอะ
สมมติได้ยัง
ทำให้อากาศไม่เข้าเพราะว่ากล่องนี้มันอากาศ เข้าไม่ได้
เพื่อเก็บรักษาไว้ ถ้าเกิดว่าโดนอากาศจะเป็นยังไงคะ
แข็ง ถ้าเกิดเราทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็เก็บของ ที่คุณครูให้เรา
ได้เลย
ได้เลย
ค่ะเก็บให้มันเป็นประเภทเดียวกันนะคะ สีก็ไว้กับสีนะคะ กากเพชรก็รวมอยู่ในกล่องด้วยกันแบบนี้ เวลาเราเอามาเล่นเราจะได้ ทำได้แล้วก็ของไม่หายด้วยค่ะ
บอส